ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมมื้อนี้ช่อง JGK จากัวฟาร์มก็มาอยู่ที่อันนี้มีซื้อฟาร์มบ่ครับผม
บ่มี
บ่มีนะครับผมอันนี้มาอยู่ที่
บ้านโคก
คอกงัวของตาที่นะครับผมตาที่นะครับอยู่บ้านโกรกนะครับบรานโกก
สูง
อำเภอหยังครับอำเภอโนนแดงบ่
อำเภอโนนแดง
อำเภอโนนแดงจังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้อยู่ที่บ้านโกรกนะครับอำเภอโนนแดงจังหวัดนครราชสีมาครับ โอ้ แม่นี้สวยมากนะครับแม่เขาเป็นลูกตัวใดครับผม
แม่ ทับพอตัวทับตัว
อ๋อครับ ทับพอตัวนะครับโอ้โหสวยมากนะครับสวยมากแม่นี่ หนานะครับแล้วอันนี้เป็นลูกเขานะครับลูก KF31 ได้กี่วันแล้วครับผม
ได้6 วัน
ได้6 วันนะครับเม็ดสีเข้มมากนะครับ ข้อขายังไม่อันนั้นเลยครับ นี่ครับ ใหญ่นะครับดูครับ กระดูกใหญ่มากเม็ดสีแดงเข้มนะครับแล้วก็ลักษณะลำตัว สวยนะครับ นี่ โอ้โหขาใหญ่มาก ขาใหญ่จนยังเดินไม่แข็งเลยพี่น้อง อันนี้สวยนะครับนี่อันนี้เจ้าของวัวนะครับเจ้าของวัว นี่ ใครอยู่ใกล้นี้อยากเข้ามาเยี่ยมชมก็เข้ามาได้นะครับผม แต่ช่วงนี้โควิดนะครับก็จะระวังยากนิดนึงนะครับ ให้สวยนะครับ6 วันนะครับ อันนี้ลูกแรกป่ะครับผม
ลูกแรก
ลูกแรกนะครับผมนี่ สวยมากนะครับ หากท่านใดสนใจนะตาจับเบอร์โทรเจ้าของเนี่ยปะ
086
086
0978
0978
144
144นะครับนี่ตาทีนะครับบารานโกกนะครับอำเภอโนนแดงจังหวัดนครราชสีมานะครับอยู่ใกล้อยู่ถ้ามาจากโคราชก็ก่อนถึงแยกโนนเทศนะครับผม นี่สวยนะครับสวยมากลูก KF31 ส่วนตัวนี้ มีเปิดราคาตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นลูกตัวใดฮู้ป่ะครับบ่ฮู้แม่นบ่ครับ
พอบ้านพอ
เป็นบาร์มันนะครับสายขุนนะครับตัวนี้อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
1 ปีนะ
อายุประมาณ1 ปีนะครับผมตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
มัน3 ตัว 3 4
เปิด300,000 34,000ตัวนี้เปิดราคา34,000นะครับผม
ครับ
ราคาก็คุยกันได้ต่อรองกันได้อยู่นะครับเนาะ
มี3 ตัว
นี่ครับ
มีตัวผู้อยู่3 ตัว
เดี๋ยวมีวันนี้จะเปิดราคาให้นะครับสายขุนมีอยู่3 ตัวนะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับตัวผู้นะครับเปิดราคาไว้34,000นะครับราคาก็คุยกันได้ต่อรองกันได้นะครับนี่34,000นะครับ อายุก็ เอาไปขุนได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมออกจากคอกก่อนนะครับ แม่ลูกนี้ถ้าท่านใดชอบก็โทรหาตาแกเลยนะครับ ส่วนอันนี้แกเปิดไว้ 34,000 นะครับ 34,000 ตัวผู้พร้อมขุนนะครับ เดี๋ยวให้ดู อันนี้แม่ลูกคู่นี้อีก อันนี้เป็นลูกใครครับตัวเล็กนี่
ทองแดง
เป็นลูกทองแดงนะครับตัวเล็กเป็นลูกทองแดงนะครับ ไอ้แม่ตัวนี้เป็นแม่ของตัวนั้นเหรอครับอ๋อแม่ตัวนี้ครับผมเป็นแม่ของไอ้ตัวนะตัวเนี้ยครับ ตัวไม่มีเขานะครับผมตัวที่เหลือเป็นแม่ของ KF นะครับ อันนี้เป็นน้องของเขานะครับโอ้เม็ดสีเข้มมาก แต่มีลายตรงคอมาน่าจะได้มาจากพ่อเนาะ นี่ครับผม ลูกทองแดงนะครับ
ทองแดงฟาร์มไหน วิไลฟาร์มวิไลฟาร์ม
ลูกทองแดงของวิไลฟาร์มนะครับ ท่านใดที่ผสมทองแดงของวิไลฟาร์มไว้ ผมก็ไม่ค่อยเห็นนะนี่ มาเห็นแล้วถือว่าเนื้อตัวใช้ได้เลยนะครับลูกทองแดง เม็ดสีเข้มนะครับลำตัวดีมากนะครับ ได้กี่เดือนแล้วครับ
30 วัน
ได้ 3-4 วันนะครับผมลูก
30 วัน30 วัน
30 วัน
หนึ่งเดือนหนึ่งเดือน
ได้ 30 วันนะครับ1 เดือนเต็มครับผม นี่แม่เขาได้กี่ลูกแล้วครับนี่
ตัวที่ห้า
ตัวที่5โอ้ให้ลูกดีมากครับดูแผ่นหลังครับ ดูแผ่นหลังไอ้ทองแดงครับ เป็นหลังร่องลึกเลยครับ ลูกทองแดงนะครับจะมาก โอเค อันนี้ลูก KF31 นี่อันนี้เป็นลูกของแม่นี้นี่ครับเป็นลูกของแม่นี้แล้วตัวนี้เป็นหลานของแม่นี้นะครับนี่ สุดยอดครับลูก KF31 อันนี้ 34,000 นะครับ 34,000 สายขุนนะครับไปเดี๋ยวพาไปดูอีก3 ตัวนะครับ มีตัวเมียด้วยตัวหนึ่ง หากท่านใดสนใจต้องการเข้ามาเยี่ยมชมหรือต้องการ ซื้อวัวไปขุนก็สามารถติดต่อตาทีแกได้เลยนะครับอยู่ที่บ้านโกรกนะครับ นี่ ตัวนี้นะครับนี่มีตัวนี้ นะครับ เม็ดสีแดงเข้มครับตัวนี้เปิดเท่าไหร่ตา
คนเปิด โอ้
มีตัวนี้นะครับ
โอ้
แล้วก็ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวให้เจ้าของก็เปิดราคาให้นะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปฝั่งนู้นให้เห็นช่องเข้าแล้ว ถามราคาเพิ่นให้เลยได้ตาเดี๋ยวผมจะได้บอกใส่กล่องไปเลย ลงไปนะ นี่ครับไป นี่โอ้ตัวนี้ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่
ตัวละ34,000
ตัวละ 34,000 เท่ากันนะครับนี่ ตัวละ 34,000 เท่ากันกับตัวนั้นนะครับ หากท่านได้ต้องการเอาไปขุนนี่ สองตัวนี้นะครับอายุประมาณปีเหมือนกันใช่ไหมครับ
หมดเท่ากันอายุเท่ากัน
อายุเท่าๆกันนะครับนี่ สูงนะครับความสูงก็อยู่ประมาณเกือบ140นะครับ เกือบ140ทุกตัวเลยนะครับความสูง ตัวละ 34,000 นะครับ สายขุนนะครับ มานี่มาลูกมา หย่อนแสงมา ไปพุ่นนะ สนปะ ไป
ภาษาไทยภาษาไทย
ไปพุ่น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  ไปพุ่นไปไปจังมาหย่อนแสงลูกไปตัวนี้ทำเขาเรียบร้อยนะครับทำเขาหนึ่งตัว ไปพุ่นไป ไป ความสูงไล่เลี่ยกันเลยนะครับสายขุนเหมือนกัน ตัวนี้ก็เอาไปเป็นพ่อพันธุ์ได้เลยนะครับเอาไปอัดอาหารให้มันเนื้อออกนะครับเพราะว่าเขาทำเขาไปเรียบร้อยแล้ว หน้าตาก็หวานใช้ได้นะครับหวานใช้ได้ หากท่านใดที่ต้องการสายขุนก็โทรมาหาตาแกได้นะครับขอเบอร์โทรอีกรอบนะครับ
086
086
0978
0978
144
144นะครับผมนี่ สองตัวนี้นะครับตัวละ 34,000 นะครับตัวละ 34,000 นี่ครับ มี3ตัวนะครับสายขุนเดี๋ยวให้ดูตัวเมียอีกตัวหนึ่งนะครับ ดูตัวเมียอีกตัวหนึ่ง ตัวไหนตาตัวนั้นได้ไหมข้างหน้า
ท้องไง520 SK520
ตัวนี้ท้อง SK520 แล้วนะครับตัวเมียได้กี่เดือนแล้วนะ
8 เดือน 7 เดือน
8 เดือน จะออกแล้วนะสัน
วันที่7นี่9 เดือนวันที่7เดือน
โอ้นมลงแล้ว วันที่7นี้จะ9 เดือนแล้วนะครับตัวนี้
วันที่ 7นี่9 เดือน
โอ้ มันคือตัวมันคือว่าใหญ่แบบไหนเนาะแต่หางทองไว้ดีอ่ะ
มันเป็นสัตว์ไว้กันเลยผสมเลยเนี่ย
ไทยลูกไทย มันเป็นมันเปลี่ยนตั้งแต่10 เดือนเลยเนี่ย <laughs> ว่ามันแค่ปีกว่าหนึ่งเมียนวะ
สี่ตัว
จังเด โอ้ตัวนี้นะครับความสูงก็อยู่ประมาณเดี๋ยวผมวัดให้นะ
เป็นสัตว์3 รอบผสมเลย
เอ้ยอีละ ไปพุ่นไปพุ่น ไปพุ่น
เป็นสัตว์3 รอบ
อันนี้ก็ยังเป็นลูกบีบแต่ว่า โอ้ยบังกันเว้ย ตัวนู้นนะครับตัวนู้นท้องนะครับตัวด้านหลังท้องนะครับ วันที่7นี้9 เดือนนะครับ เอาอีตัวคู่กันนี่บ่เปิดได้ตา
เปิดครับเปิดราคา
เปิดเท่าไหร่ครับ
บีบมาเตอร์
ครับผม ลูกบีบกับบาบวกบามันละมั้งเนี่ย <laughs> อ๋อถ้าท่านใดชอบตัวนี้นะครับน่าจะเป็นลูกบีบกับบวกบามันนะ
ค่อยโทษหลังไหมครับตัวนี้
ครับ
แม่เล่
แม่เล่
เขาผสมหลอดบีบ
อ๋อแม่เล่ผสมบีฟนะครับตัวนี้เป็นลูกบีฟนะครับแม่เล่ ออกมาเป็นบีฟมั่นครับผมน่าจะมีเชื้อมั่นด้วยนะแม่เขา
แม่
มันเลยออกมาเป็นบีฟ บามัน ตาไปไรอีถอกมาด้วยมันบังกันวะ <laughs> แล้วอีทองเนี่ยเปิดราคาเท่าไหร่
พอเปิด45ครับ
โอ้ปิดเลย เปิด45นะครับเปิด45,000นะครับเพราะว่ามันท้องจะคลอดแล้วนะครับ
ต้องมีความ วันที่ 7 9 เดือนวันที่7
นี่ครับ นี่ครับผมตัวนี้นะครับ45,000นะครับท้อง SK520 มีใบมีหลอดเรียบร้อยนะครับเนาะ
มีหลอดมีใบ
กำหนดคลอดมันเดือนใดจำได้บ่
เดือนหน้านี่
เพราะว่าวันที่7 นี้ครบ9
เดือนหน้าออกแน่นอน
เดือนนะครับ
เดือนหน้าออกแน่นอน
นี่ครับ SK520 นะครับ
เดือนพฤษภาออกแน่นอน
เดือนพฤษภาออกแน่นอนว่าสั้นครับผม อันนี้ก็มีสาก็เดือนหน้าด้วยเนี่ย นี่ครับผมเดี๋ยวให้ดูหน้าเดี๋ยวมันยิงขวางกัน อีบีบมึงอยากจะขายกี่ฮึ เอ้ยนี่ได้แล้ว
เนรมิต
นี่ครับผม
20
ตัวนี้ท้อง SK หันนมลงแล้วนะครับ หัวนมเล็กดีด้วยลูกน่าจะกินง่ายเลยแหละครับนี่พวงนมมาแล้วนะครับพวงนมมาแล้ว ตัวนี้นะครับ45,000ยืนอย่างนั้นแหละลูก อันนี้บั้นท้ายนะครับ จิ๋มก็มีโบ๊ทติดโบ๊ทดำด้วยนะครับแต่ใบหูไม่โบ๊ทนะครับผม แล้วก็ชีทกระชับดีนะครับนี่ชีทกระชับดี ถือว่าใช้ได้เลยนะครับตัวนี้แกเปิดราคาไป45,000นะครับทอง SK520 วันที่7นี้ได้9 เดือนนะครับก็จะคลอดแล้วครับใกล้ละมาที่7 9 เดือนเต็มนะครับนี่ โอเคนะครับถ้าท่านใดชอบ ตัวนี้ที่ทอง SK520 ก็ สามารถโทรมาต่อรองราคามาคุยกันได้นะครับหรือเข้ามาดูตัวได้ส่วนตัวนี้ ก็เป็นลูกผสมบีฟกับ ชาโลเล่นะครับผมตัวนี้หลังไม้นะครับถ้าท่านใดชอบจริงๆก็ค่อยโทรมาสอบถามนะครับเดี๋ยวให้ดูบั้นท้ายบั้นท้ายดีมากเลยตัวนี้ นี่ครับบั้นท้ายดีมากนะครับ สายเนื้อนะครับตัวนี้ โอเคนะครับถ้าท่านใดชอบก็เบอร์โทรอีกรอบนะครับ
086
086
0978
0978
144
144นะครับผม นี่ โอเคนะครับวันนี้ช่อง JGK เจ้ากวฟาร์มก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับวันนี้ก็สวัสดีครับ